สวัสดีครับ จากเพจ SCT by ตีตู่แล้วก็มีช่องทางเพิ่มเติมก็คือ YouTube Channel นะครับ จะเป็น SCT CarMax และเดี๋ยวพิเศษสุดก็คือวันเสาร์นี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่ เรียกว่าทำบุญบริษัทนะครับ ก็เป็นวันครบรอบทำบุญบริษัท ก็เดี๋ยวจะเปิดเพจเพิ่มอีกเพจหนึ่งก็คือจะเป็นเพจ มิดใหม่ by SCT เปิดเพิ่มแต่ว่าตัวไม่ใช่เพจสิต้องพูดว่าเป็น YouTube Channel แต่ว่าอันนั้นน่ะจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของว่าขายของก็จะรีวิวทั่วไปแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ Ford อยู่นะครับ เป็นตัว Next Gen แล้วก็เป็นตัวปี 2021 ด้วยเป็นหน้าเก่า วันนี้มีอะไรเด็ดที่จะมาบอกเพื่อนๆก็คือว่าวันนี้มีลูกค้าที่ว่าจอง EV คันแรกที่ว่าได้ส่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Everest ตัว 10 นะครับมาดูว่าตัวนี้คือลูกค้าเนี่ยไม่ได้แต่ง นะครับเดิมๆแต่ว่าก็มีเพิ่มแค่กระจังหน้า มีเพิ่มแค่กระจังหน้า มีนิดหน่อยพูดว่ามีนิดหน่อยดีกว่าเพราะโดยรวมแล้วก็เดิมๆจากโรงงานมาเยอะมากนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่ากระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็น กระจังหน้า FORD ของ Raptor V6 นะครับมาพร้อมกับไฟทับทิม 3 เม็ด ข้างบน กระจังหน้าตัวนี้ก็คือทำให้ รูระบายความร้อนเนี่ยมันใหญ่ขึ้น ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนที่อยู่ภายใต้ห้องเครื่องนี้นะครับ มาที่ไฟหน้าไฟหน้าก็จะเป็น LED นะครับแล้วก็ตัวไฟ daytime นี่ก็จะเป็นตัวไฟตัว C เป็นรูปตัว C ก็คือที่เขาเรียกว่าไฟ C cam นะครับ มาในเรื่องของไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกนี่ก็เป็น LED นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้มาออปชั่นแบบ full ขนาดนั้นนะครับที่ว่าเป็นไฟเลี้ยวอัจฉริยะเปิดปิดอัตโนมัติอะไรพวกนี้แต่ว่าเปิดปิดไฟบนเนี่ยมันมีอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ไม่ได้เปิดว่าวงเลี้ยวซ้ายแล้วก็เปิดซ้ายเลี้ยวขวาเปิดขวาอันนี้ไม่มีนะครับลูกค้าต้องดูในออปชันเพิ่มเติมตัวนี้เข้ามาด้วย แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยตัวนี้เดิมๆเลยมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด4จุด จะไม่มีกล้องหน้านะครับไม่มีกล้องหน้ามีแค่เซ็นเซอร์อย่างเดียวไม่มีกล้องหน้าแล้วก็ข้างใต้นี่ก็จะมีห่วงลากจูงอยู่2จุดนะครับอันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์อยู่ มาในเรื่องของด้านข้าง ด้านข้างนี่ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยล้อแม็กฟอร์ดนะครับตัวนี้ถ้าลูกค้าพอจะทราบก็คืออันนี้คือก้าน V ตัวนี้จะเป็นแม็กตัวเดียวกันกับของ Wildtrak แต่ว่าของ Wildtrak เนี่ยจะรมดำส่วนตัวนี้ปัดเงา นะครับดิสเบรกหน้ายางกู๊ดเยียร์นะครับอันนี้แม็กขนาด 18 ส่วนยางเนี่ย 25565R18 มาพร้อมกับตัวปีกนกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม นะครับ ทำให้การขับขี่เนี่ยของตัว Everest ตัวใหม่ Next Gen เนี่ยครับมันจะนุ่มนวลกว่าเดิม เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 30% ในความนุ่มนวลนะครับ มาดูแก้มข้างแก้มข้างอันนี้ก็คือจะเป็นตัวชุดโครเมียมตัวอักษรเทอร์โบแก้มข้างเพิ่มความหรูใน Everest กระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นพื้นดำด้านล่างตัวนี้กระจกมองข้างเนี่ยตัวสีไม่ใช่โครเมียมตัวนี้จะเป็น ตัวสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างก็จะเป็นดำด้าน ตัวนี้จะไม่มีกล้องเพราะว่าไม่ได้เป็นแบบกล้องรอบคันแล้วก็จะไม่มีไฟ นะครับบันไดข้างก็คือเป็นบันไดกันลื่นสีเดียวกับตัวรถเลยชิ้นงานตัวนี้ สีดำนะครับมีร่องกันลื่นให้ ดิสเบรกนี่จะเป็นดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้จะบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็นไม่ใช่เป็นแบบว่า ไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวโช้ค บันหลังนะครับจะเป็นโช้คไม่ได้เป็นไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีการเตะแล้วฝาจะเปิดนะครับไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้ที่มีมาให้ก็คือมีกล้องมองหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ย4จุด ที่ลูกค้าเห็นส่วนตัว ฝาปิดด้านหลังตัวนี้จะไม่มีครอบอะคริลิกใสมาให้นะครับตัวนี้จะแตกต่างจากตัว EV ที่เป็นตัวขับ4กับเป็นตัว EV ที่เป็นไทเทเนียมจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดตัวนี้จะไม่มีครอบมาแต่ว่าจะมีอักษรของตัว Everest มาให้เป็นตัวชุบโครเมียมเหมือนกัน ไฟท้ายก็จะเป็นไฟ LED แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลัง ในส่วนของภายนอกก็ลูกค้าเนี่ยจะมีประมาณนี้ มาดูในส่วนของภายใน ภายในนะครับจอกลางเนี่ยก็จะเป็นจอขนาด10นิ้ว นะครับส่วนจอหน้าปัดนี่ก็จะมีขนาด8นิ้ว ซึ่งตัวนี้ ก็จะเป็น จอกลางเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ แอป Ford Pass ซึ่งในตัวแอป Ford Pass เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็Google Play Store นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ใน Android Auto สามารถดาวน์โหลดได้ก็จะเห็นว่าตัวนี้จะไม่ได้แตกต่างจากตัวของตัวEV ตัวท็อปมากมากนักนะครับก็คือตัวนี้จะมี ตัว Push Start แล้วก็จะมีตัวกุญแจ wireless กุญแจ keyless โทษทีกุญแจ keyless นะครับก็จะมีมาให้ ในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้ายังมีให้นะครับตัวนี้ แอร์ปรับอิสระซ้ายขวาเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้ทั้งซ้ายและขวาเลยแยกอิสระกัน แล้วก็สามารถปรับพัดลมได้ ตัวนี้เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังให้ คู่หน้าดูคู่หน้าก่อนเบาะหนังนะครับตัวปรับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับ ไฟฟ้าแบบ6ระดับไม่ใช่8นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเทน ตัวนี้ปรับ6ระดับ พวงมาลัยเป็น multifunction เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกุญแจก่อนนะครับ เขาเปิดอันนี้ไว้ให้ลูกค้าเหรอ แปลกนะ เดี๋ยวผมต้องปิดตัวนี้ให้ลูกค้าก่อน โอเคภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูแถว 2เบาะแถว2ก่อนนะครับ เบาะแถว2เนี่ย ก็ยังมีมาให้ในเรื่องของที่ชาร์จไฟ แถวหน้านี่มีอยู่แล้วชาร์จไฟนะครับUSB Type C กับUSB C กับ USB A ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จไฟแบบ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็มีพัดลมปรับระดับได้ มาดูเบาะแถว2เบาะแถว2นี่ก็เบาะหนังนะครับ ตัวนี้ไม่มีซันรูฟ ส่วนแถว3เนี่ยแถวเบาะแถว3นะครับไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าเบาะปรับมือปกติ นะครับตัวนี้ ก็ คร่าวๆว่าตัวนี้พอดีว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาอยู่ในโชว์รูมแล้วเดี๋ยวก็กำลังนับเงินอยู่เพื่อที่จะ ทำการรับรถแล้ว ตัวนี้ภายนอกภายในในตัวเทนนะครับก็ จะมีประมาณเท่านี้ก่อน ยังไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเพราะลูกค้าก็ไม่ได้แต่งอะไรมากอยู่แล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนมี ข้อติชมหรืออยากจะพูดคุยกันกับเรื่องในรถของรุ่นต่างๆก็สามารถ inbox เข้ามาในที่เพจของ SCT by ตีตู แล้วก็ YouTube Channel เป็นSCT CarMax ตอนนี้นะครับที่มีเห็นเลยก็มี2 Channel ที่สามารถติดต่อได้ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมต้องไปต้อนรับลูกค้าก่อนยังไงนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นไงพี่
ไม่ได้ดูสเปคตัวนี้เท่าไหร่เลย
อ๋อ
ราคายังลืมเลยทีนี้มันเท่าไหร่1,330,000 3 1,399,000ไหม
ไม่แน่ใจมันลงท้ายด้วยสี่พี่
อ๋อเหรอ
เออ
แปลกเนอะขายรถตอนนี้มันลงท้ายด้วย7บ้างด้วย9บ้าง